ก็มีป้าอันหนึ่งมาท้วงหน้าลูกชายฉันเนาะว่าหน้าลูกชายฉันเป็นผื่นน่ะย้อนว่าเป็นฝุ่น แล้วอีกอย่างก็เห็นตอนฉันปัดฉันกวาดฉันถูเฮือนจังซี้นะ แล้วก็บอกว่าทำไมไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นแล้วมาใช้ไม้ฟอยล์ทำไม โอ้ บ่แม่นไม้ฟอยล์ ไม้กวาด <laughs> เนี่ยที่หน้าลูกเป็นผื่นก็เพราะว่าฝุ่นนี่แหละ ตอนแรกก็ว่าจะไม่บอกไม่เม้นแล้วนะ แต่มันอดไม่ได้จริงๆ อดบ่ได้ก็คาบหอยแล่นผ่าบ้านโลดยาย <laughs> เอาจริงๆเด้อ ความตั้งใจของครอบครัวฉันในการเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานน่ะ ก็เลี้ยงใส่หมัดใส่เมน เลี้ยงใส่กับเห็บกับเหา เลี้ยงใส่กับดินกับหญ้าแบบนี้ล่ะค่ะ เจ้าอย่าว่าแต่ฝุ่นอยู่เฮือน 3 เดือนนี่เดี๋ยวก็พาไปนาแล้ว ไปเล่นขี้ตมอยู่นาพุ้นน่ะ <laughs> เพราะว่าหยังติ ลูกสาวคนโตน้องหมิวก็เลี้ยงมาแบบนี้ล่ะ ครอบครัวพวกฉันถือคติอย่าเลี้ยงอนามัยหลาย เดี๋ยวภูมิต้านทานโรคมันสิบ่มี อีกจักหน่อยนะ 6 เดือนนี่ก็จ้ำปลาแดกป้อนแล้วค่ะ <laughs> หยอกๆ เลิกเรียนมาลูกสาวคนโตก็ขะมักเขม้นกับการซ้อมวาดรูปอีกแล้วเด้ เพราะว่าสิได้ไปแข่งอีกแล้ว นางว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่หนูต้องตั้งใจนะ รายละเอียดมันเยอะ หนูต้องซ้อมวาดจนกว่าหนูจะทำคล่อง ว่าซั่น โอ้ย เพิ่นมีความตั้งใจบักคัก สมาธิก็ดี แม่นฉัน ฉันวาดบ่ได้แบบนี้ดอกหญิง จากนั้นแม่ย่าก็ไปหาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำถ่าพวกฉันคือเก่า เสร็จแล้วลาวก็เอิ้นพวกฉันมากิน แล้วลาวก็ไปเอาดินแดนถ่า กินข้าวกินน้ำแล้วแล้ว แม่ก็ยังบ่ทันได้อาบน้ำเด้ เพราะว่าหยังติ พ่อเพิ่นก็โทรหาก่อนค่ะ กิจวัตรประจำวันของพวกฉันก็สิวนลูปอยู่แบบนี้ล่ะ พ่อโทรหาลูกก่อนไปทำงาน เลิกงานมาก็โทรหาลูกอีก พักเบรกเที่ยงก็โทรหาลูกอีก โทรอยู่เบิดมื้อเบิดค่ำ <laughs> และนี่ มื้อนี้เด็กชายโตตุนก็แผลงฤทธิ์อีกแล้วค่ะ มื้อนี้เบาๆ เบาๆ 3 ทุ่มครึ่งไปเลย <laughs> มันสินอนดีๆ มันบ่ได้เลยแม่นบ่ลูก มันต้องอาละวาด มันต้องได้ไห้ก่อนแม่นบ่ ตอนแม่ย่าฉันลาวเฮ็ดกับข้าวไว้ถ่าฉันแม่นบ่หญิง ลาวก็บอกว่าในหูบ่ ไปฟ้าวไปหาอาบน้ำอาบในฟ้าวนอน มื้อนี้ย่าสิออกล่าอีกแล้ว ออกล่าหยังวะติ ไปเที่ยวค่ะ ไปเที่ยวหมอลำอีกแล้ว ไปแล้วก็ไปพ้อลูกเพจฉันหลายคนบักคักเลยเด้ ลาวก็ไปกับทีมงานลาวคือเก่านั่นล่ะ มื้อนี้ย่าเฒ่าก็ไป เพราะว่ามันเป็นหมอลำหมู่หมอลำคณะใหญ่ แม่ย่าฉันก็มาเว้าให้ฉันฟังเนาะ ลาวไปฮอดแม่นบ่ ลาวว่ามีผู้ใดบุมาลัดหน้าไว้สองคนสามคน แม่ก็ตกใจว่าซั่น ว่าซั่นว่า พอแต่มาลัดหน้าบางคนก็ดึงแขนไว้เด้ แล้วก็ว่าจั่งใดฮู้บ่ แม่นแม่ย่าของพี่ดุจจ๋าบ่ ว่าซั่นว่า <laughs> ลาวก็ตกใจเนาะสู ลาวบ่เคยพ้อแบบนี้ ตอนนั่งเบิ่งก็ซกนั่งเบิ่งอยู่ไกลอยู่เด้หญิง แต่ว่าไปสอดพ้อลาวอยู่หน้าเวทีค่ะ ก็ได้ไปถ่ายรูปกับหัวหน้าวงหมอลำเสียงวิหคพุ้นเด้ อุ้ย หล่อบักคัก และนี่นอนก็นอนเดิกๆ ซะแล้วบัดนี้ ตื่นก็ตื่นสวยๆ ค่ะ 7 โมง 8 โมงก็ยังบ่ทันได้ตื่น แต่ว่าก็อย่าฟ้าวตื่นมาเถาะ เดี๋ยวแม่สิบ่ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ แม่สิบ่ได้เวียกได้งาน โตตุนยังบ่ทันได้ตื่นแม่นบ่ แม่ก็มีเวลาไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนค่ะ เนี่ยเป็นตาอุ่นใจบักคัก บ่ได้มาส่งแต่แม่เด้ ลูกสมุนสองตัวนี่ก็ไปส่งนำ <laughs> ไปส่งเอื้อยเพิ่น นี่ล่ะ คันมีกิจกรรมซ้อมวาดรูปก็สิหอบสิหิ้วแบบนี้ล่ะ หอบไปกลับซุมื้อเลยเด้ แล้วนางก็บอกว่าการบ้านอย่างอื่นก็บ่ได้เฮ็ดเด้ เพราะว่าหยังติ ครูบอกว่าให้ฝักใฝ่กับการซ้อมวาดรูปอย่างเดียวเลย พอแต่ส่งลูกสาวไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้ว และนี่ค่ะ ไอเทมของคุณแม่หลังคลอดมาอีกแล้ว ซุมื้อนี้ฉันก็สิช้อปปิ้งออนไลน์แต่อุปกรณ์สำหรับลูกนี่ล่ะ ก็อย่างที่บอกนั่นล่ะหญิง ดินแดน 6 โลแล้ว แล้วเวลาแม่อุ้มแม่นบ่ บ่อยากให้อุ้มนอนเด้ค่ะ อยากให้อุ้มนั่ง อุ้มแบบว่าสั้นคอจังซี้แหม คือเด็กน้อย 2 เดือนตอนนี้เพิ่นคอแข็งแล้วนั่นนะ เพิ่นบ่อยากให้อุ้มนอน แล้วฉันก็ต้องมีตัวซอย ฉันก็ไปตกเป็นทาสการตลาดรีวิวใน ตกต. ในแอปดำอีกแล้วค่ะ นี่ก็สิเป็นเป้อุ้มเด็กน้อย ใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิดถึง 3 ปีพุ้นเด้ แถมวัสดุของเขาก็เป็นเกรดพรีเมียมพร้อม แล้วอีกอย่างราคาก็บ่แพงพร้อมค่ะ สามใบแดงหนึ่ง ไปไสก็สะดวกสบายเด้ ซึ่งมันเป็นการทุ่นแรงแม่ได้อย่างบักดีเลยล่ะ เฮาสิอุ้มแบบว่าใส่แค่สายรัดก็ได้ หรือว่าสิอุ้มแบบเป้แบบนี้ก็ได้ มา เฮาสิมาลองอุ้มใส่เป้กัน เวลาอุ้มใส่แบบนี้นะหญิง เด็กชายโตตุนมักบักคักเลยค่ะ เพราะว่าหยังติ นางมักเล่นมักย่างเซินจังซี้นะ เวลาพายใส่เป้แบบนี้นางก็มักบักคักเลย เพราะว่าเวลายามพานางย่างเล่นแม่นบ่ นางก็ได้ชูคอเหลียวเบิ่งนั่นเหลียวเบิ่งนี่จังซี้นะ แล้วนางก็อู้อู้อู้ไปนำเด้ แต่ว่าเป้อันนี้สำหรับเด็กน้อยที่คอยังบ่ทันได้แข็ง ก็แนะนำว่าให้อุ้มแบบนอนเด้อ ยังบ่ทันได้แนะนำให้ใส่สายสะพายแบบนี้ เพ บอกเลยว่าเป้ของเขาหนาแข็งแรงทนทานค่ะ แล้วหม่องแอวก็สิมีกระเป๋าสองหม่องใส่โทรศัพท์ได้ แล้วก็ใส่ขวดนมได้พร้อม ผู้ใดสนใจเป้อุ้มหลักร้อยแค่สามใบแดงเท่านั้นก็ไปที่ ตต. ดุจจ๋าพาแซบได้เลย ฉันปักไว้ในตะกร้าแล้ว เช้านี้แม่ย่าลาวก็มาฝัดข้าวค่ะ ฝัดเอาหญ้าเอาหยังออก เพราะว่าลาวบอกว่าลาวเคยไปสีแล้วเอามานึ่งเลย ย่ำไปหญิงเอ้ย ถืกก้อนหิน ลาวว่าลาวสูนว่าซั่น <laughs> ลาวก็เลยสิมาฝัดเอาแบบนี้ซุเทื่อ นี่ล่ะความเป๊ะของแม่ย่าฉัน จากนั้นฉันก็แวบเข้าในครัว เพราะว่ามื้อนี้แม่ย่าฉันก็คาฝัดข้าวแม่นบ่ พ่อปู่ฉันก็สิทำการต้มปลาแล้วก็ลาบปลาค่ะ แต่ว่ากำลังสิยกกล้องถ่ายกรรมวิธี ลูกชายอีหิอะเหาะแม่ย่าว่าดิวเอ้ย ไห้แล้วดิวเอ้ย ว่าซั่นว่า ฉันก็ฟ้าวแล่นมาเอา โอ้ย จะแม่นฮู้จักคักเนาะ จากนั้นฉันก็มาครัวคนน้อยอาบนงอาบน้ำให้ แล้วมื้อนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ไม่ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกคือเก่า แม่ย่าฉันลาวสิเสียสละตลอด ลาวสิให้ฉันกินข้าวก่อน ฉันก็สิฟ้าวกินฟ้าวอิ่มฟ้าวไปเปลี่ยนแม่ย่าค่ะ มื้อนี้ลาบปลาก็สิเป็นปลานวลจันทร์ตัวบักใหญ่ ลาบแล้วก็ต้มพร้อมเด้ปลาตัวนี้ บอกเลยว่าลาบปลากินกับผักกะเดา อุ้ยแซ่บดีบักคัก แซ่บ กินหยังก็แซ่บ แซ่บเบิดทุกอย่างแหละเจ้านะ <laughs> และนี่น้องคนนี้ก็อินบ็อกซ์มาหาฉันเนาะ พี่ดุจ หนูหมดไฟในการทำงานมากค่ะ หนูเพิ่งอายุ 20 แต่ทำงานตั้งแต่อายุ 18 มันเป็นเรื่องปกติไหมคะ หรือว่าเป็นเพราะขี้เกียจ เอาจริงๆ เธอก็ต้องถามตัวเธอเองว่าเธอเป็นจั่งใด คันเธอคิดว่าการหมดไฟของเธอ แต่ว่าเธอมีทุกคนคอยซัพพอร์ต บ่เป็นหยัง บ่ต้องเฮ็ดก็ได้งาน นอนกินเงินซื่อๆนี่ <laughs> แต่สำหรับฉันแล้ว ฉันบ่มีไงคำนี้ คำว่าเบิดไฟมันบ่มีเด็ดขาด บ่มีในหัวสมองของฉันตั้งแต่เด็กน้อยจนเฒ่าซุมื้อนี้ ในหัวสมองและในจิตวิญญาณของฉันซุมื้อนี้ มันสิมีแค่สองคำก็คือเข้มแข็งกับเข้มแข็งมากเท่านั้นล่ะ บ่มีหมดฟงหมดไฟ บ่มีอ่อนแออีหยังทั้งสิ้นค่ะ เพราะว่าหยังติ ฉันปากกัดตีนถีบมาแต่น้อยๆแล้ว <laughs> แต่ว่าถ้าเธอเกิดมาบนกองเงินกองทองสะดวกสบาย โอ้ย เบิดไปโลดไฟน่ะ บ่ต้องมีดอกไฟ บ่ต้องเฮ็ดมันก็ได้งานน่ะ